สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเมธมาอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับผม อ่า นักท่องเที่ยวนะครับผมอยู่ที่บนสะพานพุทธนะครับผมหลังที่บินโดรนเสร็จนะครับผมก็นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวมีทั้ง ชาวต่างชาติล่องเรือดินเนอร์นะครับนี่คือการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ สุดคึกคักจริงๆนะครับ บ่าวมิตรขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยแล้วครับผม ดูครับ บนสะพานพุทธนะครับพี่ๆดู สวยครับ ระบบนะครับติดตั้งไฟแสงสีนะครับสวยงามมากนะครับผม อ่า
ไปได้ก็สิไปได้ บอกคนหลอก คนหลอกไปได้
อ๋อครับนี่ก็คือ ดูครับ สวยจริงๆนะครับ
สาวเขามีผู้บ่าวเลย ไหน ไหนคือว่าเขาว่าบ่มี รถติดคนติด
อ่าเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ
นี่นักท่องเที่ยวบินดู พากันกลับ
อันนี้นะครับผมบนสะพานนะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีทั้งมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับพี่ๆครับเต็มนะครับ
เขมรน่ะคือสิบ่มี บ่มีดอกเขมรน่ะ เขมรกลับบ้านไปแล้ว
ดูครับดูไฟแสงสีนะความสว่างไสวของประเทศไทยนะครับ
แม่
ลบลบลบน้อยลบน้อยมอ
จะรอบด้านได้ไงวะเธอภาพอ่ะเธอดูฝั่งหนึ่งได้ถ้าดูฝั่งหนึ่งตรงฝั่งก็ไม่ตรง จะเป็นไปได้ไง
Bien, j'ai déjà prévenu le gardien. Elle m'a dit on fait
ป่า ป่าโอ้โห เรือดินเนอร์ท่องเที่ยวโอ้โหท่านผู้ชมครับ ยอดฝั่งโน้นก็จะเห็นวัดอรุณนะครับพี่ๆครับวัดอรุณ นะครับผม เปิดไฟว้าโถสวย วันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเต็มนะครับ นะครับ
Stark halt was vor, was existiert. Das gibt's doch nicht mit dir.
วันนี้นี้จัดถึงจัดถึงวันไหนครับประตู
เดือนหน้ายี่สิบเอ็ดธันวา
อ๋อเดือนหน้ายี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับผมก็จะมีอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ๆครับ
ถึงยี่สิบเอ็ดธันวา ต่อไปนี้วันที่ห้าที่หกที่เจ็ด
นะ อ๋อ อ๋อห้าหกเจ็ดจุดพลุ ตรงกับวันไหนวันเสาร์อ่ะ
เดือนหน้านะไม่รู้ว่า
อ่าโอเคครับแล้วก็จะมีงานยี่สิบหก ที่มายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะมีงานอีกรอบหนึ่งนะครับจุดพลุนะครับพี่ๆครับ โอเคครับบ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณที่ติดตามผลงานนะครับผมของบ่าวมิตรนะครับ ขอบคุณมากๆครับ